สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับ teacher นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ teacher จะพานักเรียนไปรู้จักกับวัฏจักรชีวิตของพืชดอกมะเขือเทศค่ะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอกมะเขือ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนความหมายของวัฏจักรชีวิตของพืชดอกกันก่อนนะคะว่าคืออะไร วัฏจักรชีวิตของพืชดอกก็คือแบบแผนของการเจริญเติบโต และการสืบพันธุ์ของพืชดอกนะคะ ที่เป็นวงจรหมุนเวียนกันอย่างต่อเนื่องค่ะ เราจะเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอก พืชดอกมะเขือเทศนะคะ เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ตระกูลผลที่มีเมล็ดภายในผลนะคะ ลำต้นของมะเขือเทศนะคะ จะประกอบไปด้วยราก ลำต้น ผล ใบ ดอก แล้วก็ยอดอ่อนค่ะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอกมะเขือเทศนะคะ จะคล้ายกันกับวัฏจักรชีวิตของต้นถั่วเลยนะคะ โดยเริ่มจากเมล็ดนะคะ เมื่อเมล็ด ได้รับน้ำแล้วก็ความชื้นที่เพียงพอเหมาะนะคะ ก็จะกลายเป็นต้นอ่อนนะคะ จากต้นอ่อนก็จะกลายเป็นต้นโตเต็มวัย เมื่อต้นโตเต็มวัยเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะออกดอกมะเขือเทศนะคะ พอมีดอกแล้วจากดอกเกิดการปฏิสนธิกันจากดอกก็จะกลายเป็นผลมะเขือเทศลูกสีแดงๆที่นักเรียนเห็นเลยค่ะ วงจรหมุนเวียนกันอย่างต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอกมะเขือเทศค่ะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอกมะเขือเทศนะคะ ต้นอ่อนจะงอกออกจากเมล็ด ในเวลา สี่ถึงห้า วันค่ะ จากนั้นนะคะจะเริ่มมีดอกบาน สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันนะคะ หลังจากหยอดเมล็ดลงดิน ช่วงเวลาอายุจากดอกบานถึงมีผลนะคะ จะใช้เวลา สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันค่ะ ช่วงเวลาเก็บเกี่ยว แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หลังจากหยอดเมล็ดลงดิน หมายเหตุนะคะ ในสภาพอากาศเย็น ช่วงอายุต่างๆ จะยาวนานออกไปกว่าปกติเล็กน้อยค่ะ สรุปนะคะ เมื่อดอกเกิดการปฏิสนธิกันแล้ว ก็จะกลายเป็นผล ซึ่งภายในผลจะมีเมล็ดที่เจริญเติบโตไปเป็นต้นพืชต้นใหม่ได้ การเปลี่ยนแปลงนี้เราเรียกกันว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอกค่ะ ช่วงถามตอบ เมล็ดของมะเขือเทศจะใช้เวลากี่วันหลังจากหยอดเมล็ด คำตอบก็คือ สี่ถึงห้า วัน มะเขือเทศภาษาอังกฤษว่าอย่างไร คำตอบก็คือ tomato ผลของมะเขือเทศมีสีอะไร คำตอบก็คือ ผลของมะเขือเทศมีสีแดงค่ะ Topic วัฏจักรชีวิตของมะเขือเทศ วันนี้นะคะ teacher จะมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนลองทำทั้งหมด สาม ข้อนะคะ โดยคำสั่งก็คือจงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง จากรูปลูกศรชี้ให้เห็นถึงอะไร ข้อที่สอง มะเขือเทศมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกับพืชชนิดใด และข้อที่สาม มะเขือเทศเป็นพืชชนิดใด เป็นผักหรือว่าเป็นผลไม้คะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ และถ้าคนไหนทำเสร็จเรียบร้อยทั้งสามข้อแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาที่ไลน์ประจำห้องของตัวเองได้เลย สำหรับวันนี้ teacher ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย